อ้าวสวัสดีครับ ผมเดียเดอะแมสอาสยามนะครับเจ้าของผลงานเพลงเพื่อนกับชู้ดูไม่ยากนะครับ และนั่นคือซิงเกิลแรกนะครับที่ทำให้เราได้มารู้จักกันนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับผมมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับมีชื่อเพลงว่าอยากตบรางวัลคนหลายใจนะครับเดี๋ยวเรามาชมมิวสิกวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะครับ อยากตบรางวัล คนหลายใจครับ
นี่ของออย นี่ของพล แล้วเราจะดูแลซึ่งกันและกันนะ
ดูแลอะไรเรามามามา
ฮัลโหล
ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ ก็ ทำกับข้าวไว้รอไง
ก็ตะกี้ไม่รับโทรศัพท์อ่ะ
ขอโทษทีนะจ๊ะที่รักพอดีไม่ได้เปิดเสียงอ่ะ
อีกสิบห้านาทีพร้อมถ่ายนะคะ
เต็งแค่นี้ก่อนนะคะ
อ๋อจ้ะ
อ่ะใครไปดูเสื้อผ้าให้พระเอกหน่อยสิ
คุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่เหรอครับ
จะคุยได้ยังไงล่ะคะ ก็ยังไม่มีแฟนนี่คะโปรดิวเซอร์
เพิ่งเข้าวงการใหม่ๆใช่ป่ะเนี่ยเห็นพูดแบบนี้ทุกคนเลย มาเรามาถ่ายรูปลงอินสตาแกรมกันเถอะครับโปรโมทหนังของเราจะได้ดังๆ
บอกใครว่าไม่มีแฟนบอกแฟนว่าไม่มีใคร โกหกตลกหน้าตายลูกไม้เธอมีเต็มต้น นางเอกนางรองชิดซ้ายจับได้ก็ไล่ไม่จน โดนเธอเล่นงานกี่คนต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกัน ปากบอกว่าไม่หลอกชัวร์อีกวันไปมั่วอีกรายสับหลีขบวนรถไฟ ทำได้ไงแนบเนียนทุกวัน บทโศกไม่มีปัญหา น้ำตามาตามต้องการบทไหนเธอก็รู้งานคนอย่างฉันเพิ่งเจออย่างนี้
คนกำลังเข้าใจผิดนะ
ยอมไม่เลยละนะยอมไม่เลยละน้องตุ๊กตาทองเรียกพี่ ยกให้เลยคนนี้เด็ดดวงเกินกว่าใคร อยากจะตบ รางวัล ในฐานะนักแส แดงที่มันหลายใจ ขอให้เวรกรรมที่เธอหลอกทำร้ายใคร ติดตัวเรื่อยไปชาตินี้ไม่เจอรักจริง
ที่ออยต้องแบบยอมเขาทุกอย่างเลยอะก็เพราะผลประโยชน์หนังของคุณนั่นแหละ ออยแค่หลอกเขาอะเพื่อผลประโยชน์ของคุณนะ รู้ไหม คอยดูนะ ออยต้องชนะรางวัลนี้ให้ได้เลย นี่
ปากบอกว่าไม่หลอกชัวร์อีกวันไปมั่วอีกรายสับหลีกขบวนรถไฟทำได้ไงแนบเนียนทุกวันบทโศกไม่มีปัญหา น้ำตามาตามต้องการบทไหนเธอก็รู้งานคนอย่างฉันเพิ่งเจออย่างนี้ยอมไม่เลยละนะยอมไม่เลยละน้องตุ๊กตาทองเรียกพี่ ยกให้เลยคนนี้เด็ดดวงเกินกว่าใคร อยากจะตกรางวัล ในฐานะนักแสดงที่มันหลายใจ ขอให้เวรกรรมที่เธอหลอกทำร้ายใคร ติดตัวเรื่อยไปชาตินี้ไม่เจอรักจริง อยากจะตกรางวัล ในสาขานักแสดงสันดานหลายใจ
ดูสิคะว่าใครโทรมา
ขอให้เวรกรรม
ก็ ซุปตานั่นไง
ที่เธอหลอกทำร้ายใคร
น่ารำคาญ
ติดตัวเรื่อยไปชาตินี้ไม่เจอรักจริง ให้เธอถูกทิ้งเจ็บจริงไม่ต้องแสดง
คิดว่าจะหลอกพวกเราได้ง่ายๆเหรอ
เธออ่ะมันก็แค่ไก่อ่อนเพิ่งเข้าวงการ ก็เลยโดนพวกเราหลอกฟันฟรีนี่ไง
ไป เธอไปไหนก็ไปเลยไป
ไปไหนก็ไปเถอะ
แกสองคน แกแกหลอก แกหลอก
นี่คือรางวัลหลอกลวงยอดเยี่ยม โปรดิวเซอร์เขาฝากมาให้ นี่คือรางวัลเปลืองตัวยอดเยี่ยม จากดาราที่เธอคบ รับไปสิ และนี่คือรางวัลการแสดงยอดเยี่ยมที่เราอยากจะมอบให้ อยากได้มากนักใช่ไหมรางวัลน่ะ
พล พลกำลังเข้าใจผิดนะ ออยไม่ได้เป็นอย่างที่พล
พอแล้วออย เรารู้หมดแล้ว
เฮ้ยนี่มันแฟนแกใช่ป่าวะ ไหนวะ คนนี้ก็ใช่ป่าวะ
คอยดูนะ ออยต้องชนะรางวัลนี้ให้ได้เลย นี่พลดูสิ เห็นไหมนี่ไง
งั้นผมขอโทษคุณแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วอะ ถ้าผมรู้ผมก็ไม่ทำแบบนี้หรอก
ใช่คุณผู้หญิงเนี่ยคุณอย่าไปยุ่งเลย ยุ่งไปคุณก็เสียเวลาเปล่าๆ
พล พลรู้ใช่ไหมที่ออยทำทุกอย่างเพื่องานออยทำเพื่ออนาคตของเราออยทำเพื่อเราพล
พอแล้วออย พอเถอะอย่าใช้การแสดงกับเราอีกเลย
ไม่ออยไม่เคยชนะ
พอแล้ว เราเสียใจมาตลอดเราให้ออยมาตลอด ออยก็มาโกหกเรามาตลอดอะ เราคงไม่มีประโยชน์อะไรกับออยอีกแล้ว พอเถอะนะ ขอให้โชคดีนะ วันหลังก็อย่าลืมนะว่า โลกมันกลมและแคบกว่าที่ออยคิดเยอะ
พล กลับมาหาออยก่อน พล อย่าไปออยรักพลออยขอโทษกลับมา พลกลับมา กลับมาหาออยนะ ไอ้ผู้ชายหน้าโง่ อย่างเงี้ย เมื่อไหร่ก็หาได้
อยากจะตกรางวัล
เป็นไงบ้างครับ ผู้หญิงคนนี้
ในสาขานักแสดงสันดานหลายใจ
มีอะไรอยากจะฝากบอกเธอไหมครับ บอกผมได้นะครับ
ขอให้เวรกรรม ที่เธอหลอกทำร้ายใคร
คิดเหมือนที่ผมคิดเป๊ะเลย ออย
ติดตัวหรือ
มีคนก็ฝากมาบอกอ่ะ
ว่ายังไงนะ
อยากจะตกรางวัล ในฐานะนักแสดงที่มันหลายใจ ขอให้เวรกรรมที่เธอหลอกทำร้ายใคร